สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะคะ พามาดูต้นออดิบค่ะ นี่เรียกว่าดงออดิบได้นะคะ ดูมีแต่ต้นใหญ่ๆ ดูลักษณะใบนะคะ ดูใบใหญ่มาก ต้นนี้สามารถกินได้นะคะ ใช้กินกับส้มตำนี่สุดยอดเลยค่ะ กรอบมาก อันนี้ใบ อันนี้ใบออกด่างๆนิดนึง นะคะ ดูข้างล่างของใบมัน ดูกอใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ขยายพันธุ์ไปได้หลายต้นแล้วนะคะ ออดิบเรามีเยอะมาก อันนี้ใบใหม่เริ่มออกแล้วนะคะ ดูลักษณะใบใหม่ออกมา ดู ลำต้นมันใหญ่มากเลย เป็นต้นใหญ่นะคะ อันนี้ลักษณะลำต้นของมันนะคะ นี่ก็ต้นเล็กๆนี่ก็เอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะ นี่เราก็ขยายไปเยอะแล้ว อันนี้ก็เกิดมาใหม่ เราก็ขุดไปแล้วก็แยกออกไปได้เลยนะคะ สวยมาก ถ้าเราจะเอาไปกินนะคะ เราก็ตัด ตัดตรงนี้เลย แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็ไปจิ้มส้มตำหรือไปแกงนะคะ แกงกะทิก็อร่อยนะคะ ดูใบ นี่เรียกว่าดงออดิบได้เลย เยอะมาก ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ออดิบ แนะนำให้ปลูกนะคะ เป็นผักได้ แล้วก็ปลูกไว้สวยงามประดับ บ้านได้นะคะ ดีมากเลยค่ะ เป็นอาหารได้ด้วย นี่นะคะ ต้นใหญ่ไหมคะ อันนี้ลูกออกมาก็จะเขาจะเรียกว่าไหลเนาะ เป็นต้นออกมานะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าไข่ ถ้ารื้อไข่ออกมาก็สามารถปลูกได้นะคะ นี่นะคะ ต้นเล็กๆก็มีตรงนี้นะคะ ก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะคะ ต้นเล็กๆ สวยนะคะ ถ้าใครได้ปลูกก็จะรู้สึกหลงเสน่ห์ของมันนะคะ ออดิบ บางที่ก็เรียกว่าคูณทูนนะคะ ต้นใหญ่มาก เขาชอบร่มลำไรนะคะ เราก็รดน้ำทุกวันนะคะ เช้าเย็น อันนี้เราก็ปลูกในโอ่ง โอ่งนะคะ อันนี้เป็นกระถางใหญ่นิดนึง เขาจะได้ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ มันก็จะ แตกออกมาเป็นต้นเล็กๆ อย่างเงี้ย นะคะ ดูลักษณะดูไปใกล้นะคะ ก็จะเป็นใบ อันนี้เป็นหลังใบของเขา อันนี้หลังใบเนาะ อันนี้ด้านหน้าใบของเขานะคะ เป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ ตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ นี่นะคะ ลักษณะใบออดิบ ค่ะ สำหรับวันนี้บ้านพันไม้ก็พอเพียงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ